สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะย่าก็จะพามาชม ร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ย่าส่งนมนะคะ ย่าอยากให้เห็นว่าการจัดร้านของเขาน่ารักยังไงนะคะ น่าเข้าไปซื้อยังไง มาดูกันนะคะทุกคน ย่าก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า ร้าน จัดไว้สวยงามมากเลยค่ะ เป็นเชลฟ์แต่ละเชลฟ์นะคะ จะมีสินค้าเรียงไว้เป็นหมวดหมู่เลยค่ะ เป็นร้านค้าเล็กๆไม่ใหญ่นะคะ จะมีสินค้ามากมายเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนพวกน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ ยาฉีดยุง เลยไปก็จะเป็นเครื่องกระป๋องนะคะ เป็น ข้าวสาร ถัดมาทางขวามือนี่ก็จะเป็นพวก น้ำยาปรับผ้านุ่ม แฟบซักผ้า น้ำยาขัดห้องน้ำนะคะ เรียงไว้ เรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน สวยงามมากๆนะคะ ย่าก็มาขออนุญาตเจ้าของร้านถ่ายวิดีโอแล้วนะคะทุกคน โซนด้านนี้ด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนม ล่อตาล่อใจเด็กๆนะคะ ก็ย่าก็จะให้ดู ทั่วๆนะคะ เฉพาะแค่หน้าร้านในร้านตรงนี้เท่านั้นนะคะทุกคน ที่ร้านเขาจัดไว้ สวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ใครเข้ามาก็อดที่จะ มาดูซื้อหาข้าวของไม่ได้เลยค่ะ ไม่ต่างกับเข้ามินิมาร์ทหรือว่าเซเว่นอะไรพวกนี้เลยนะคะ ก็จะจัดไว้เป็นหมวดหมู่สวยงามค่ะ ถุงเท้าก็มีนะคะ เป็นหวีเป็น ของใช้ต่างๆมีหมดเลยค่ะ ยาสีฟันแปรงสีฟันนะคะ แม้แต่กาวค่ะทุกคน บิลเงินสดสมุดฉีกเล็กๆ ไม้ปั่นหูมีหมดเลยค่ะ ส่วนด้านในนี่ก็จะเป็นตู้ไอติมนะคะ เป็นเครื่องของใช้ต่างๆนะคะ ลูกค้าก็จะมาหาเลือกซื้อไม่ยากเลยค่ะ อยากได้อะไรก็มาโซนหนึ่งแล้วก็เลือกดูว่าอยากใช้ยี่ห้อไหน มาเลือกซื้อได้เลย ขนมก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เยอะมากค่ะ จัดไว้ได้น่าทานจริงๆเลยค่ะ น่าเสียตังค์นะคะ <laughs> ใต้นี้ก็จะเป็นไข่ เป็นกาแฟซองนะคะ เป็นลูกอม จัดไว้ไม่สูงเกินไปนัก ใกล้มือเด็กค่ะ ส่วนโซนในตู้แช่นะคะ ก็จะเรียงเอาไว้นะคะ ให้ดูจากด้านบนก่อนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นพวกชา รองลงมาก็เป็นนมกล่อง เป็นน้ำผลไม้นะคะทุกท่าน ข้างล่างก็จะเป็นพวก เป็นขวดนะคะ ที่หนักหน่อยก็ต้องเอาไว้ข้างล่างเนาะ มันจะได้ไม่หนักตู้มากนะ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็น พวก เจลลี่ต่างๆนะคะ แล้วก็นม โยเกิร์ตนะคะ ก็เรียงไว้ได้สวยงามค่ะ เป็นหมวดหมู่ดี แต่ละตู้แต่ละเชลฟ์ก็ เรียงไว้สวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้โค้กนะคะ ก็จะมีสินค้า ต่างๆวางไว้ จัดไว้ได้สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคน ส่วนด้านนี้ก็จะมี ของที่ใกล้มือเด็กอะค่ะ มองแล้วก็น่าหยิบซื้อทาน ยากก็ให้ดู เผื่อใครไปเปิดร้านจะได้ วาง แนวทางไว้เนาะ เผื่อเรามีโอกาสเปิดร้านค้าจะได้เอามาเป็นแนวทางค่ะทุกคน ย่าก็จะให้ดูประมาณนี้นะคะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ ให้ย่าเข้ามาถ่ายทำได้เนาะ ย่าก็ขออนุญาตแล้วนะคะ มาถ่ายทำให้ทุกๆคนดูเนาะว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากเปิดร้านค้า เราจะจัดเรียงยังไงให้มันดูน่าซื้อนะคะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก พวกห้างดังๆเขาก็เลยไม่อยากมาเนาะ แล้วก็พี่แกก็จัดเรียงร้านของแกไว้ได้เรียบร้อยสวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ที่คิดเงินเนาะ พี่แกก็จะอยู่ด้านในคิดเงินให้กับลูกค้าเนาะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีของขนมจุกจิกวางไว้เนาะ ก็สวยงามค่ะทุกคน เผื่อใครจะเปิดร้านก็ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ให้ทุกท่านได้ลองเอาไปปรับใช้กับพื้นบ้านของตัวเองเนาะ ว่าจะเหมาะสมไหมที่จะวางของยังไงเนาะ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมได้ง่ายได้สะดวกนะคะ ก็ย่าก็ถ่ายทำมาก็ 8 นาทีแล้วนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่จะเข้ามารับชมแม่ย่านะคะ สวัสดีค่ะ